ยิงสามสองทีเอา
กลับมาเป็น ได้เปิดบอล ที่ติว ที่สุปกอบ สุประกอบเอาไปที่วิติว เอาที่สุประกอบ วิติวมาสุประกอบเซตบอลมาลูกนี้หมายเลขเก้าข้ามมาพี่ติวเกือบโดนขโมยแล้วกรรมการเป่าเป่าหมายเลขสอง ต้นแล้วก็เป็นซ้าย
ดูก็รู้มันต้องจ่ายต่อแต่มันจ่ายผิดแล้วไง มันตัดสินใจพลาดไง
มาลูกนี้ให้เจ้าโอยิงสามคะแนนไม่ลงโอ้โหมือปืนยังไม่ทำงานนะวันนี้
เพราะว่ามันจ่ายสามปุ๊บจ่ายสายได้มือดับพวกนี้จ่าย
บอลมาที่เบนเบนยิงสามคะแนนไกลไปเลยไม่ลงบอล rebound โจมาที่พี่กอบพี่กอบพี่กอบเกือบโดนขโมยแล้ว เอาแล้วก็ยังได้อยู่ครับผม
ยิงดิ
มาแล้วพี่ติวหลุดมายิงสามคะแนนไม่ลงครับบอล
ยิงเซลสวยงามเนี่ยนึกว่าเลยเว้ย
rebound อยู่ทางจีบี
เจอแข็งเว้ย
มาที่เบนไปที่พี่ต้อง พี่ต้องพามาพี่ตามาที่บอลยิงสามคะแนนโอ้ลงไปครับผมหนีห่างไปแปดคะแนนครับ โอ้ยลูกนี้เป็นหมุนมาแล้วหย่อน
เขาตีไม่ฟาวเหรอ
โอ้โห ไม่ ลงครับบอล rebound ทางจีบีเป็น
ตีเต็มแขนเลยเที่ยเนี่ย
เป็นยิงสามคะแนนอีกแล้วไม่ลงกับบอลพี่ติว
ตาฝาดวะ กูเห็นข้อมือเนี่ย
มาดิโอมาให้เจ้าแคมวางทับสองคะแนนลงไป
โอ้ ทำแม่งต้องเล่นเองเว้ย ฮะ
เจ้าเป็นไปให้พิต้า กลับมาที่หมายเลขสองเจ้าบอลเอาบอลไปให้พิต้า
เฮ้ยแม่นแม่นแม่นยายาเฮ้ยเฮ้ยแม่นยกมือแม่นแม่นยา
หลอกยิงให้เจ้าเบนเจ้าเบนไปให้พิต้ากลับมาพิต้ายิงสามคะแนนโอ้โห กินอะไรมาวันนี้
เหี้ยกูว่าเสร็จรอบนี้แน่เลย
สามผม
อ้าว
โอ้โหมีโอกาสตอบเอาการต่อแล้วใจเย็น
กรรมการเป่าแล้ว กรรมการเป่าแล้ว ไปเก้าแต้มแล้วพี่เอ้ย
ที่เจ้าแคมยิงสองคะแนนลงไป
แม่นนะเล่นดีนะพี่แค่มันมีหลายหลายอย่าง แม่งดังด้วยวันนั้นเห็นมาทีไรดังทุกทีเลย แล้วนำนำแม่งดังโชว์สองมือ หูปิดซะสนิทเลย
มาที่เจ้าปิง
โอ้จ่ายพลาดได้
เอาลูกนี้บอลขโมยขโมยได้บอลคอร์สคอร์สสตีมูฟเอาลูกนี้ชนมาที่พี่ติวพี่กอบขโมยบอลกลับมา พี่กอบพี่โยกเอายิงสามคะแนนกำลังทำงานหรือยังก็ยังไม่ทำงานอีก
โอ้ เราสามแต้มไม่มีเลยเราซ้อมซ้อมลงทุกคนเลย
มาที่เป็น เป็นหมายเลขศูนย์ข้ามชนมาโอ้โหนี้สะบัดออกมาให้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยากเลย เฮ้ยเกาะเหมือนกันดี
มาที่บอสพี่บอสโยกมาแล้วออกไปให้เวนใหม่โล่งๆไม่ยิงไม่ยิงแล้วชนไปลูกนี้ช็อคสิบวินาทีข้ามให้พี่บอสโล่งๆสองสาม
ยกมือ มันแม่นมันแม่นยา
ไม่ลงบอลบอลที่พี่ตา พี่ตาข้ามมาให้เบน ช็อคสิบวินาที
ไม่แน่เราได้อีกสองแต้มแล้วรับดีๆได้สองแต้มยกมือ
ข้ามให้พี่บอสช็อคห้าวินาทีข้ามให้เพื่อนวางล่างวางแบ็คโอ้โหสวยงามครับลูกนี้
ได้
ไปซ้าย โนราแก้เกมยังไงครับ
เราสามไม่แม่นเลยไง เราได้บ้างอย่างดีสามลูกไม่ลงเลยเขาลงสามลูกติด
หมายเลขศูนย์ มาจุดกล่อง
เอาเลยอีกทีเนี่ยไม่จริงนะ
มีติวยิงสองคะแนนไม่ลงครับบอล rebound ที่เจ้าแคมขึ้นสองคะแนนซุปกันลงไปโอ้โหใหญ่จริงครับตัวนี้ใหญ่ครับ
เออต้องไปสองลูกนะ เนี่ยมันสูงกว่าพี่ พี่ก็ร้อยเก้าสิบเนี่ยพี่ก็ตัวมันเริ่มเลยไอ้สัตว์สู้ร้อยเก้าแปดไม่ได้เรื่อง rebound แปดเซนมีผลนะ
มาที่เบน
แปดเซนมีผลนะ
เป็นมาให้พี่ต้องไปให้พี่ตาสามแต้มอีกแล้วลูกนี้สั้นไปครับไม่ลงบอล
เอายกมือดิ
rebound มาโอ้โหก็ยังเข้ากลับมาเข้ามืออีกแล้ววาง ขึ้นมาโอ้โห
โอ้ยเกือบจะได้ไม่ได้
เนี่ยทำอะไรก็ดีวันนี้
แต้มไปไหนหมดวะ สามแต้มไปไหนหมด
หมายเลขเก้าให้พี่กอบไปให้พี่ดิว พี่ติวมาให้ปิงวางสองคะแนนโอ้โหแรงไปลูกนี้กลับมาที่เบน
อะไรของคุณเลย
เบนมาลูกนี้ให้พี่บอสพี่บอสวางทับมาเลยโอ้โหลูกนี้ดักหน้าแล้วก็บอลมาไปดูที่ประกอบ เปิดเร็วที่หมายเลขเก้าตอนนี้สามแต้มยังไม่ทำงานครับแล้วก็ยิงสามแต้มเลยโอ้โห
โต้โต้หน่อยโต้หน่อยมาดิมาดิ
มาแล้วสามแต้มครับ
หกแต้มเอง
งงครับดูครับว่าจะติดอีกไหมครับ
ไล่มาหน่อยดิ ไม่เอาชุดเล็กลง
เปลี่ยนตัวแล้วครับ มาที่พี่ตาไปที่บอส มีบอสโยกมาแล้วให้เอาลูกนี้สุดสวยโอ้
ก็อยากให้เขายิงอยากให้เขายิงง่ายๆอ้าวหลุด
ยส้มหล่นแล้วครับแต่ไม่ลงครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ทีนี้ครับ จุดประกอบให้เจ้าแคมเจ้าแคมโอ้โหลูกนี้พลิกสวยโอ้โหแล้วก็เป็นการฟาวล์
ไม่ฟาวไม่ได้แม่งยืดปลายมือลูกทีเลย
หมายเลขสี่สองสี่พีโทสองครั้งครับเปลี่ยนตัว
มันยืดปลายมือทีเลย มันไม่ยืดปลายมันเลยมันลอย ตัวมันลอยยาวกว่ายืดไปแล้วอ่ะ
ตามบุคคลที่สองครับ
เล่นดีนะ อมรพันธ์ได้คนสูงได้ขนาดนี้ก็มันกัน ทีมลูกพี่มันกันเซนเตอร์ตัวแบบนี้มันกัน เพียงเด้งมาเลย เพียงเด้งปุ๊บเข้าไปดัง เออ โหระดับเอาต่างชาติมาเล่นไม่ธรรมดา
โหไม่เอาเลยครับสองคะแนนโทษสองครั้งครับ
โอ้เมื่อกี้ลองไม่ได้ลอง
โอ้วันนี้พี่ต้องยิงสองคะแนนระยะกลางไปเลยไม่ลงครับแล้วก็เป็นบอลออก เอาจบไปแล้วครับโฮเอ
เอาล่ะ
มาที่เจ้าปิงเจ้าปิงโดนขโมยบอลเร็วแล้วแต่ยังได้มาที่โอวางเลขเก้าวางทับไปเลยเจ้าปิงขโมยมาแล้วทิ้งการไม่เป่าโอ้
ปิงสูงว่ะ โอ้ยฟาวฟาว
ยร้องโอ้โหใจเย็นๆครับกรรมการเป่าแล้วครับผม หมายเลขสี่สองครับตีโอ้โหตีโพสองครั้งครับท้องโผกันหมดเลยครับการเป่าแล้วครับงานเป่าแล้วนะครับ
ไปเจอตีหน้าด้วยมาตีหัวด้วย ไอ้
ต้องฟาวบุคคลครั้งที่สามครับฟาวทีม
ปิงแม่งลูกโทษดีบอกว่าพิว
ยิง
ทั้งสี่
ลูกโทษ
ได้
ขึ้นแท่นนะผม
กูโทษเลย
ยิงได้
กดดันว่ะ
ครับ
ปึ๊บเลย
แดงครับลงไว้ไม่ลงครับ
สักลูกดิวะ หกแต้มเองลงสักลูกดิ เด้งแม่งเข้าไปดังดิ
ลูกที่สองครับลูกโทษ ลงไปครับเป็นตัว
เออ
ทางโนราเปลี่ยนติงออกครับเอาเปลี่ยนพี่ติวออกไปแล้วทางนี้เปลี่ยนจาวาลงครับต่อเจ้าบอล
ติวหายไปเลย มันเจอเก่งอะเก่งมันก็พูดยาก มันเหมือนเล่นกับเราอะ
ยี่สิบยี่ห้าครับ จีบียังนำอยู่ครับคะแนนแล้วเบนมายิงสามคะแนนไม่ลงบอล
นิดเดียว เลยอ่ะ
rebound อยู่ที่ทางโนราครับ หาซุปเปอร์กอบซุปเปอร์กอบมาให้โจ ดาวโอมากลับให้ซุปเปอร์กอบ มาให้ปิงกลับให้โจไปเป็นซุปเปอร์กอบซุปเปอร์กอบช็อตคล็อกสิบสี่วินาทีเบอร์หกยิงสามคะแนนดื้อๆไปเลยไม่ลงกับบอล rebound อยู่ทางจีบี
เขาบล็อกคนตลอด
จีบีสวนขึ้นมาจะเวนมาลูกนี้วางครับใส่เลยโอ้โหลูกนี้การไม่เป่าโอ้โหซุปเปอร์กอบ rebound เอาแล้วนี้หันมายิงสามไม่ลงครับโอ้โหวันนี้ครับไม่ทำงานครับมือสามคะแนนนะครับ
บาวดีบาวดีบาว ห้าลงหนึ่ง
จาวาลูกนี้หลุดมาแล้ววางทับไปเลยไม่ลงบอลอยู่ทางโอ้โหครับต่อไปครับต่อไป
ต่อต่อต่อชนเอง จะเข้าไปแย่งทำไมล่ะ
หลุดมาลูกนี้จะปิงจะปิงขึ้นจะปิงโอ้โหมันจะการ rebound ที่ทางจีบีนะพี่เบน เบนบุกสวนขึ้นมาวัดกับซุปเปอร์กอบอีกแล้วครับ
เจอกรอบเจอกรอบเจอกรอบมาแม่งปาดด้วย
มาเอาแล้วก็นิ่งๆกลับมาที่จุบอล บอลตั้งโล่งๆไม่มาแล้วก็ข้ามใส่มาให้หมายเลขยี่สองจาวาไม่ยิงช็อตคล็อกสิบวินาทียัดไปเพื่อนพี่ตั้มแล้วก็โอ้โหแล้วก็จ่าย
ไม่ยอมไม่ยอมเออ
turnover เสียเองครับ
ถ้าติว
เป็นตัว
สาดวิ่งเข้าไปนะไม่ใช่ปล่อยเขายิงยิงแน่นะ ยังไงก็ต้องทุ่มเทไว้ก่อน นิดเดียวเองสองลูกเอง
เลขยี่สิบหกครับพี่เบนนะครับผมมือปืนยิงสามคะแนนนะครับ โอ้ตีอยู่กับกิรตินะครับผมจำไม่ผิดนะครับมือปืนยิงสามคะแนนนะครับโอ้โหส่งมือปืนลงมาสองคนนะครับโนรา
พี่เป็น นี่เลี้ยงเลย เฮ้ยระวังตัด
แกเกมทางยิงนอกครับโอ้ยลูกนี้กลางบอกต่อไปครับไปฟาวแล้วก็ลูกนี้จะมาฟาวฟาวโอ้โห
โอ้ โอ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น สองดำฟาว
จ่ายระวังเขาจ้องตัด จ้ะ ช่องตัด
แล้วก็เป็นฟาวล์ทีมครับธงแดงครับธงแดงธงแดง
เอาลูกโทษดีด้วย ไอ้ตัวลูกโทษ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว
เดินมาเจ็บหลังครับสุปกอบเจ็บหลังครับแต่พอยิงโทษเสร็จครับวิ่งเหมือนเดิมครับตัวนี้ครับ
เชียร์ เชียร์ไง อ๋อ ตอบไม่ช่วยไม่ดีเหรอ ตายหัวเลย
ไม่รู้ตอนนั้นแกปั่นหรือเปล่า
ลูกโทษแม่
นั่นเนี่ย
ครับเอ่อลูกแรกไม่ลงครับลูกที่สองครับผม
อะไร
ลูกที่สองเพื่อลูกครับพี่กอบครับผมขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม
อะไรก็ไม่ดีลูกโทษก็ไม่ดีสามแต้มก็ไม่ดีตายดิครับ
ลูกนี้เพื่อลูกครับผม โอ้โหไม่ลงครับบอล rebound อยู่ทางจีบิด
แล้วตัวเรา rebound ไปไหนอะ
ให้เขาเล่นแผนรับนี่หรือเปล่า
มาครับจะเป็นจะเป็นหมายเลขศูนย์ มาที่จะโก จะโกที่จะวาจะวาไม่ช็อกคอกสิบวินาทีกลับไปที่เจ้าบอลหมายเลขสองข้ามมาลูกนี้วางทับใส่มาโอ้โห โดนหิ้วลูกนี้ เอ้ย อ่ามีใครโดดถึงไหมครับ เอาโอเคเขาโดดถึงไม่เป็นไรเขาโดดถึงแล้ว นี่เป็นยิงลูกโทษนะครับ โอ้โหเจ้าบอลครับฟรีโท ฟรีโทนี่
สามทีติดไม่แบบไม่ลง
ฟรีโทลูกที่สองครับผมนี้ยิงโทษหกครั้งแล้วครับ เป็นแต้มครั้งเดียวครับโอ้โหนี่ก็ไม่เป็นแต้มแต่ยัง rebound ได้พี่ปองปองขึ้นแล้วโอ้โดนบล็อกไปนี่ขึ้นมาอีกทีโดนไม่ไม่โดนแล้วตรงกลางมาที่ภูเบศภูเบศมาลูกนี้ขอมาขอหลบหายไปเลยครับลูกนี้แล้วมาให้ทางหมายเลขหกออกมาชุบกรอบตั้งยิงสามคะแนน ไม่ลงบอล rebound เอาบอลได้ห่วงทีนึงหลอกทีนึงบอลอยู่ที่เจ้าหมายเลขเก้าช็อกคอกกลับไปที่สิบเอาโดนทิปโดนทิปมาเอาก็ยังได้ใหม่ไปที่ภูเบศยิงสาม
อีกที ยิงดิ ลงแน่นอนลงแน่นอนได้ครับได้ครับ
โอเคครับใจเย็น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 ครับใจเย็นเป็น
ดูกรรมการ
ได้ครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นกรรมการตรงนี้กรรมการบอกว่าสามคะแนนนับครับผมสามคะแนนนับครับผม สามคะแนนนับเป็นคันจบ quarter ที่สามยี่สิบสามต่อยี่สิบห้าครับ G-Beat ยังนำอยู่ครับผม เมื่อกี้สามคะแนนพอดีครับผม
ลงยูทูบป่ะเนี่ยคลิปนี้พี่
ลงลง
โอ้โหฟันจริงๆครับฟันใน quarter สุดท้ายครับ ครับเราต้องใจเย็นนะใจเย็นครับกรรมการนะครับผม